สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะ คลิปนี้เราอยู่กับเกม Eversoul นะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึง Roadmap Quarter ที่ สอง ของเกมนะครับผมซึ่งเกมได้ประกาศออกมาแล้วนะครับว่า Roadmap ครั้งที่สองเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้างและตู้ตัวละครตัวต่อไปจากเนี่ยหลังจากที่น้องอากิออกจากตู้ไปเนี่ยจะมีตัวอะไรต่อคิวมาให้เราเปิดแล้วก็จะได้วางแผนเก็บเพชรกันได้นะครับซึ่งก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาเนี่ยอยากให้เพื่อนๆรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะคลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center ไม่ว่าจะเป็นเกมนิกเกะฮงไกเกนชิน อาร์ โอ วี นีโนะคุนิหรือเกมอื่นๆอีกมากมายเพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ดไม่มีแร่เกลือมีแต่แร่เพชรโจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่าหนึ่งปีเต็มถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือนึกถึง YADA Game Center โอเคครับเพื่อนๆก็ roadmap นะครับผมจะเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนนะก็คืออ่าเดือนถัดไปซึ่งจะถึงในอีกไม่กี่วันนี้นะครับผมซึ่ง dev ประกาศอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาทำการสรุปนะครับผมและถ้าผมทำการสรุปผิดหรือว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนไปเพื่อนๆสามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกับเพื่อนๆที่ดูคลิปวิดีโอนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับจะได้ช่วยๆกัน recheck นะอ่าโอเคโดยที่กิจกรรมแรกนะครับจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอ่าโรงเรียนนะเป็นอ่าโรงเรียน high school นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะไปลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผมก็จะอยู่ประมาณอ่าสามสัปดาห์นะครับแล้วก็เดือนพฤษภาเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวข้องกับ wedding นะก็คือจะมีชุดแต่งงานก็ว่ากันไปนะแล้วก็มี content อ่าเพิ่มเข้ามาหลายโหมดเหมือนกันนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะไปลงรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับกิจกรรมแรกนะครับจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับอ่า high school นะครับผมก็จะเป็นธีมแนวโรงเรียนเลยนะแล้วก็จะมี skin แจกให้ทั้งหมดสามตัวละครนะก็คือเมฟิสโตแคลร์ลินซี่ประมาณนี้นะครับซึ่งอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกมให้อะไรเราบ้างนะซึ่งเกมเขาบอกว่าเขาจะให้ background แล้วก็ บี จี เอ็ม สำหรับธีมของอ่า high school นี้นะซึ่งก็คล้ายๆกับในช่วงของกิจกรรมล่าสุดนี้หรือวาเลนไทน์นะครับผมซึ่งมีโบนัส login ด้วยก็คือได้วันละสองร้อยเพชรทั้งหมดสิบสี่วันและก็วันที่ เจ็ดถึงกับวันที่สิบสี่เนี่ยจะได้กาชาใบฟ้าสิบใบฟรีนะครับผมเสร็จแล้วก็มีฉลองครบรอบหนึ่งร้อยวันเพื่อนๆสามารถเปิดฟรี summon ได้อันนี้คือฉลองครบรอบหนึ่งร้อยวันนะ วันละสิบใบซึ่งรวมกันทั้งหมดคือหนึ่งร้อย summon ฟรีฟรี ฟรีนะครับผมเท่าที่เขาเขียนนะก็ถือว่าแจกหนักจัดเต็มเหมือนเกมจะปิดเลยนะแต่เกมนี้เขาแจกกันเยอะจริงๆนะก็สุดยอดไปเลยนะเกมที่เขารักเรานะครับผมอ่ะต่อมาก็จะเป็น อ่าเกี่ยวกับอีเวนต์นะครับผมอีเวนต์เนี่ยเขาจะบอกว่าจะมีการคัดเลือกอ่าผมแปลถ้าแปลผมแปลผิดขออภัยนะจะมีการคัดเลือกเกี่ยวกับสภานักเรียนนะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเลือกอ่าอีเวนต์เนี่ยจะมีสอง stage สองแบบจะมี stage ของลินซี่กับ stage ของแคร์นะซึ่งจะลงได้ทั้งหมดวันละห้าครั้งผมคิดว่าเพื่อนๆต้องเลือกลงแต่คิดว่าน่าจะลงได้ทั้งอ่าน่าจะเก็บเก็บ currency ทั้งทั้งสองโหมดเนี่ยได้ครบสำหรับการแลกชุดนะอ่ะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะซึ่งอ่าเมื่อเพื่อนๆเคลียร์ทั้งหมดสิบ stage แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้เพชรทั้งหมดอยู่ที่ สองพันหกร้อย อ่าความยากเนี่ยถ้าเพื่อนๆเคลียร์ไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ sweep ก็คือเคลียร์แบบ skip ได้เพราะฉะนั้นก็จะเป็น Quality of Life ในการเล่นกิจกรรมเพราะว่าคนบ่นว่าขี้เกียจเล่นซ้ำนะครับผมซึ่งเกมนี้เขาทำมาให้เราดีพอสมควรเลยนะโอเคทีเนี้ยมันจะมีอ่าอีเวนต์ของลินซี่กับอีเวนต์ของแคร์ถูกต้องไหมซึ่งถ้าเพื่อนๆลงลินซี่เพื่อนๆก็จะได้ currency ที่เป็นอีเวนต์ของลินซี่ถ้าเพื่อนๆลงแคร์เพื่อนๆก็จะได้อีเวนท์ที่เป็นของแคร์ซึ่งอีเวนต์ลินซี่ก็ไปแลกอ่าตัวลินซี่ costume ลินซี่แล้วก็ของตกแต่งอ่าในธีมของ Wedding Machine อะไรพวกนี้นะส่วนถ้าเป็นของแคร์เนี่ยก็จะไปแลกในเรื่องของอ่าเขาบอกว่ามีกระเบื้องห้าแบบอะไรประมาณนี้นะของจะแตกต่างกันพอสมควรแต่ผมคิดว่าน่าจะแลกได้ครบง่ายๆคือเราเราเลือกก่อนว่าเราจะเก็บอันไหนแต่สุดท้ายน่าจะเก็บได้หมดนะอันนี้ผมคิดว่านะครับผม เสร็จแล้วก็จะมีกิจกรรมตีบอสเมลฟี่นะก็คือเป็นบอส raid เลยนะครับผมซึ่งอ่าก็เหมือนตีบอสทั่วไปเท่าที่ผมอ่านนะครับผมตีได้วันละสามครั้งแล้วก็สามารถ sweep ได้ก็คือหลังจากที่เราพอใจใน damage แล้วเนี่ยเราสามารถกด sweep ได้นะแล้วก็ มีแต้มสะสมก็คือทำ damage สะสมรวมสูงสุดเนี่ยจะได้อ่าทบๆกันไปเหมือนกิจกรรมตีบอสอื่นนะได้เพชรรวมๆก็ สองพันห้าร้อย ก็ถือว่าเยอะนะแล้วก็ได้ currency เอาไปแลกเมลฟิโตแล้วก็เอาไปแลก skin นะมีทั้งตัวแล้วก็ skin นะครับผมใครอยากทำเมลฟี่อ่า origin หลังจากที่มาเล่นไม่ทันตู้ rate up ลินอ่าเมฟิโตเนี่ยผมถือว่าโอเคเลยนะก็เกมค่อนข้างแจกเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับผมนะ แล้วก็การตีบอสเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนนะว่าไม่สามารถยืมตัวละคร soul ของเพื่อนได้นะครับผม cannot use high soul นะซึ่งกิจกรรมตีบอสเนี่ยก็จะเอามาแลกพวกของตกแต่งในธีมของอ่า high school นะก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีการไปเปิดกาชานะครับผมเพื่อซื้อของนะก็เขาบอกว่าจะใช้ทั้งหมดอยู่ยี่สิบอ่ายี่สิบ Ever School Prize Media นะซึ่งก็จะสุ่มของตกแต่งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะซึ่งถ้าสมมุติว่าในรอบกระดานเนี่ย เพื่อนๆชนะรางวัลใช่ไหมก็คือรางวัลใหญ่สุดมันออกเนี่ย เพื่อนๆสามารถไปกระดานต่อไปได้เลยนะ อันนี้อันนี้เดี๋ยวค่อยไปลงรายละเอียดลึกตอนกิจกรรมเข้ามาอีกทีนึงแล้วกัน เราเราเข้าใจประมาณว่าเหมือนจับฉลากแล้วกันนะ จับฉลากแล้วก็อ่าถ้าได้ของดีก็ skip ไปหน้าต่อไปได้ แล้วก็จับไปเรื่อยๆอะไรพวกนี้นะ ก็น่าจะ feeling เหมือนให้เล่นทุกวัน แล้วถ้าเราโชคดีแล้วก็อาจจะไปกระดานท้ายๆได้เร็วขึ้น แล้วก็ ของรางวัลที่ชนะเนี่ยก็จะมีพวก buff นะครับผมก็เป็น feeling เหมือน buff กิจกรรมทั่วไปที่วางในบ้านแล้วได้เงินเพิ่มได้ mana dust เพิ่มอะไรพวกนี้นะอ่ะโอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็นโฉมหน้าของ costume ลินซี่เมฟิโตแล้วก็แคร์นะ ผมชอบแคร์มากเลยนะครับเมฟี่ก็น่ารักนะ จริงๆ น่ารักกันหมดแหละอ่ะโอเค ใคร main อะไรก็เตรียมง้างกันไว้ดีๆนะครับผมว่าจะแลกตัวไหนก่อนตัวไหนหลังนะ ผมคิดว่าน่าจะแลกได้ครบมั้งถ้าเป็นสายสะสม costume นะ อ่ะ ต่อมาก็เป็น New Soul นะครับผมก็คือตัวละครตัวใหม่ ซึ่งตัวที่จะเข้ามาต่อจากอากิ ก็คือน้อง demon ตัวใหม่นะครับเลโซเลเต้นะครับผมอ่านว่าเลสลอตมั้งอ่ะก็คือน้องเลสลอตเป็น demon ranger แล้วก็เป็นหมวดของการ buff นะ ซึ่งเรายังไม่เห็น skill นะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนะ ก็ตู้จะมาก่อนนะครับผม เสร็จแล้วอีกหนึ่งอาทิตย์ถ้าจะไม่ผิดก็จะเป็นอายาเมะมาอีกทีนะ แล้วก็ตู้ตัวใหม่ตัวที่ สอง จะเป็นน้องกาเนชจะเป็นตัวเผ่า demon นะ เป็นเผ่า demon เป็น ranger เหมือนกัน ส่วนมานอนวันอ่าเดือน ห้า เนี่ย วันที่ สิบแปด จะเป็นเอลนะ อ่าจะเป็นเอล แล้วก็เดือน หก ก็จะเป็นน้องลิง อ่า อ่านว่าอะไรอะโซยอนเหรอ อ่า แล้วก็ปลายเดือน หก ก็จะเป็นคลอเดียนะ จะเป็น angel นะครับผม ต่อมาก็จะเป็น new content นะครับผม ก็จะชื่อ content ว่า Evil Soul นะครับผม ซึ่ง Evil Soul เนี่ยเขาจะจำลองสถานการณ์ว่าถ้าสมมุติว่า soul ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้มาเจอเซอร์เวียก็คือเราเนี่ย มันจะเกิดการแบบ feeling เหมือน corrupt แล้วก็จะกลายเป็นตัวร้ายเหมือนแจ็คกะลีนอะไรเงี้ยนะ ซึ่งอ่าอันนี้เป็นเหตุการณ์สมมุตินะ ซึ่งธีมแรกของ Evil Soul เนี่ยจะชื่อว่า Doomsday Door นะ ซึ่ง Doomsday Door เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปลงเล่นกิจกรรมได้นะ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมตีบอสเหมือนกันเนี่ยแหละครับผม แต่ว่าเขายังไม่มีให้เห็นนะว่าตีบอสในรูปแบบไหนนะ ซึ่งก็จะมีโหมด practice mode ให้เพื่อนๆได้ไป test damage กันได้นะครับผม และการที่เราแพ้หรือการที่เราออกกลางคันจะไม่นับอ่าจะไม่นับว่าเราลงนะ ก็ง่ายๆก็คือถ้ารู้สึกว่าคะแนนไม่ดี หรือรู้สึกว่าแพ้แน่ๆ ก็กดออกมาได้นะครับ ส่วนการที่เราตีบอสชนะไปแล้ว เขาจะนับอ่าเขาจะนับถือว่าเราเป็นการลงแล้วนะ แล้วก็เหมือนเหมือนตีบอสทั่วไปเลยก็คือถ้าตีแล้วเรารู้สึก damage เราพอใจตีได้สูงสุดแล้ว จะมี skip function ให้นะครับผมก็ช่วยประหยัดเวลาเป็น Quality of Life นะครับผม แล้วก็อีเวนต์นี้นะครับเป็นอีเวนต์ Limited Time นะครับผมซึ่งถ้าสมมุติว่าเราสะสมแต้มไปครบแล้วเนี่ยก็คือจากการตีบอสนะนะเราจะได้ Evil Soul Shard เอาไปแลกแจ็คกาลีนนะครับผมแจ็คกาลีนก็คือชุดชุด costume ในภาพนี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะต่อมาก็จะเป็น mini event นะครับผมก็จะเป็น Web in Forest of Monster นะก็คล้ายๆกับอีเวนต์ล่าสุดในปัจจุบันนี้นะที่จะมี monster ออกมาให้เราตีนู่นนั่นนี่นะแต่ว่าอันนี้จะมีการที่อ่า motion value ก็คือแบบเขาเรียกอะไรการตีของตัวละครเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนนิดหน่อยนะมีดาบมีขวานมี พลังเวทแล้วก็มีธนูนะครับผมซึ่งอ่า monster เมื่อตายเนี่ยจะ drop อ่าเนื้ออาวุธเกราะแล้วก็ระเบิดนะก็อาจจะมี mechanic เพิ่มเติมนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปลงลึกแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเขาพัฒนากิจกรรมเนี่ยให้มี อ่ากิมมิคมากยิ่งขึ้นประมาณนี้แล้วกันนะโอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นไทม์ไลน์ทั้งหมดของ quarter ที่สองสำหรับเกม Eversoul นะครับผมในช่วงฤดูร้อนนะก็เริ่มต้นด้วยอีเวนต์ High School นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับน้องเลสลอตนะเป็น demon ตัวแรกนะครับผมและวันที่ ยี่สิบ เมษาก็จะเป็นอายาเมะเหมือนที่ผมบอกนะแล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่งอาทิตย์ก็จะเป็นน้องกาเน็ตนะครับผมถ้าเราอนุมานไปเนี่ยเราก็จะคิดว่าเลสลอตกับอายาเมะน่าจะเล่นคู่กันได้ค่อนข้างดีนะครับผมเพราะว่าอายาเมะเล่นกับทีม Undead ได้ดีซึ่งกาเน็ตก็เป็น Undead นะครับผมผมคิดว่าสามตัวนี้อาจจะเอาไว้เล่นด้วยกันใช้คำว่าอาจจะนะแล้วก็เดือน April ก็คือเมษาเนี่ยจะมีบอสกิลตัวใหม่นะครับผมชื่อว่าไก่อานะครับผมเป็นบอสต้นไม้นะแล้วก็มีระบบใหม่คืออิลิกะอา Alchemy Summon เดี๋ยวผมจะลงลึกให้นะเพราะว่ารูปมันยังไม่ขึ้นนะครับส่วนเดือนห้าพฤษภาเนี่ยก็จะมีอีเวนต์ Wedding นะครับผมก็จะมี costume ใหม่ให้น่าจะสองตัวถึงสี่ตัวอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันแล้วก็มีตู้น้องมานอนมีอ่า Doomsday Doll ก็คือชุดแจ็คกาลีนแล้วก็มี rate up ของซุนนี่นะครับผมซึ่งเป็นตัวปกตินะแล้วก็คูณเหรียญ arena คูณสอง แล้วก็มี Battlefront Hard Mode อ่าแล้วก็มี ระบบ Tower of Origin เดี๋ยวไปลงลึกให้นะเพราะว่าเขายังไม่พูดนะครับ Raid Boss ก็จะเป็น Raid Boss ตัวใหม่ตัวที่สามชื่อว่ารูดด้านะครับผมก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันสำหรับ mechanic นะครับผมแล้วก็เดือนที่หกมีนาคมเนี่ยก็จะเป็น Web of Forest Monster ก็คือคล้ายๆกิจกรรมนี้แหละแล้วก็ตู้ rate up เป็นน้องโซยอนนะ แล้วก็จะมีในเรื่องของอ่าคล้ายๆ Doomsday Doll แต่เปลี่ยนธีมเป็นของวิเวียนนะวิเวียน collab แล้วก็มี Summer Event Part อ่า part ที่หนึ่งตู้ rate up เป็นเจดแล้วก็ ตู้ Angel ตัวที่ สอง น้องคลาวเดียนะ แล้วก็ Main Story อัปเดตมาในเดือนที่ หก นะครับผมก็จะเป็น King of Human นะอ้อดูน่าสนใจนะครับผมว่าเป็นตัวละครใหม่หรือเปล่านะ เพราะไม่เคยเห็นหน้าเลย แล้วก็ชาไลกลับมาให้เล่นใน Guild Raid Boss นะครับ อ่ะโอเค ทีนี้เขาก็จะมาบอกว่า New System มีอะไรบ้างนะครับผม ซึ่ง New System เนี่ยก็จะมีในการ Pick up Angel กับ Demon นะครับผม ซึ่งจะอัปเดตในวันที่ หก ซึ่งเกมใจดีมากเพราะ rate up อยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์เหมือนกับตู้ rate ทั่วไปเลย หมายความว่าถ้าเพื่อนๆเปิดตู้อากิเนี่ยเขามีตู้ rate ใช่ไหม rate ออกของอากิเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ตัวอื่นที่มีโอกาสหลุด rate เนี่ยจะรวมกันอยู่ที่ สอง จุดสี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าโอกาสออกค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ใครจะทำดาวน้องแลนสล็อตเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะได้กำเงินกำใบกันมาเปิดกันเต็มที่เลยนะ แล้วก็เปิด สามร้อย roll เหมือนกัน และทุกๆ หนึ่งร้อย roll ที่เปิดไปแล้ว อย่างเช่น เพื่อนๆเปิด สามร้อยหนึ่ง ไป สามร้อย อ่า ไป สี่ร้อย เนี่ย พอถึง สี่ร้อย ปุ๊บเนี่ย ได้เศษฟรี หกสิบ เศษของตัวหน้าตู้แน่นอนนะครับผมการันตีสำหรับคนดวงซวยนะ ก็ขอให้ไม่ดวงซวยแล้วกันเนาะ ต่อมาเป็นกิจกรรมเอลิกะอาเชมี่นะ ก็คือเป็นการ pick up ตู้ มันเป็นตู้กาชาแบบใหม่ ซึ่งเพื่อนๆจะใช้การเปิด สิบ หมุนเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน สี่พัน นะ ก็คือแพงขึ้น แต่เพื่อนๆสามารถเลือก pick up rate ได้ว่าเพื่อนๆจะเอาตัวอะไร รวมไปถึง Angel กับ Demon ด้วยนะ หมายความว่าแอนเดเน่กับอายาเมะเนี่ยเพื่อนๆสามารถมา pick up ได้นะครับผม ซึ่งโอกาสออกตัวที่เรา pick up เนี่ยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์เลยนะ ในขณะที่ตู้ rate เนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์หมายความว่าเพิ่มมา ศูนย์จุดสี่ ง่ายๆก็คือโอกาสออก ห้าสิบ ห้าสิบ โอกาสมีโอกาสหลุด rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือมีโอกาสได้ง่ายมากขึ้นอ่ะพูดง่ายๆเนาะ แล้วก็เปิดไปครบ เจ็ดสิบ roll เนี่ยเขาการันตีตัวที่เราเลือกให้แน่นอนนะครับผม ในขณะที่ตู้ธรรมดาเนี่ยมันจะออกอ่า epic ก็คือตัวม่วงเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ ใช่ไหม แต่อันเนี้ยเปิด เจ็ดสิบ roll แต่จ่ายแพงนะ สิบ หมุนเนี่ย สี่พัน มีโอกาสออก คือ คือสมมุติเพื่อนๆดวงซวยอ่ะ เจ็ดสิบ หมุนได้แน่นอนตัวที่เพื่อนๆเลือกไว้ ง่ายๆก็คือคุณเอา เอาเพชร เอาเงินทุบเนี่ย เจ็ดสิบ หมุนคุณได้ Angel กับ Demon ที่คุณเลือกแน่นอนนะครับ และถ้าได้ตัวที่ pick up ก่อน ตัวละครนั้นจะ อ่า จะ reset จะ reset rate นะ ก็คล้ายๆตู้ปกตินั่นแหละ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าได้ก่อนนะ ต่อมาเป็น Tower of Origin นะครับผม Tower of Origin เนี่ย จะเป็นระบบใหม่นะครับผม ซึ่งจะเป็นเนื้อเรื่องลับของตัวละครในเกมก็คือโซนะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สามสิบ ชั้น และจำเป็นจะต้องใช้โซตัวนั้นๆสำหรับการผ่านเนื้อเรื่องของ Tower of Origin ซึ่ง Tower จะเข้ามาเนี่ยอยู่ สอง ตัวก็คือ เมฟิโตกับทาเลีย ซึ่งเป็นตู้ rate up สองตัวแรกของเกม อาจจะไม่ใช่สองตัวแรกนะ ขออภัย อ่า ซึ่ง อ่า พอ พอเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย ของรางวัลชั้นสูงสุดเนี่ยเราจะได้เป็นเท่าที่ผมเข้าใจนะ มันจะได้เป็น Artifact something อะไรบางอย่าง น่าจะเอาไปวางในบ้าน และมี buff พิเศษให้กับตัวละครตัวนั้นๆ เช่น คุณจบอ่าหอของเมฟิโตคุณจะได้ Artifact เอาไปวางในบ้าน เป็น Artifact แยกอะเหมือนเหมือน feeling เหมือนของตกแต่งอะผมคิดว่างั้นนะ แล้วก็จะมี buff เล็กๆ น้อยๆ ให้กับเมฟิโตอ่าประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็การผ่านหอเนี่ยจะมีโอกาส drop keepsake ก็คือน่าจะไล่ตามหอเป็นของรางวัลตามหอไปนะ ก็สามารถทำ keepsake ให้กับตัวละครได้ค่อนข้างง่ายยิ่งขึ้น ไม่ต้องเอาเพชรไปทุบในในตู้กาชาเปิดอ่า artifact นะ อ่าก็ drop artifact กับ keepsake keepsake คือของสวมใส่ artifact ก็คืออาวุธประจำตัวอ่าประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็หนึ่งอ่าหนึ่งการต่อสู้เนี่ยตัวหนึ่งตัวละครจะกด ultimate ได้แค่ครั้งเดียวนะครับผม อ่าต่อมาก็จะเป็นอีเวนต์อ่า Merry Happy Mary นะก็จะมาในเดือนห้านะครับผมหลังจากเดือนเมษายนนะก็คือพฤษภาคมนะครับผมก็ Limited Costume เนี่ยมีสองตัวก็คือเชอรี่ชุดแต่งงานกับน้องหนีหนีชุดแต่งงานนะครับผมก็หมดเท่านี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังก็แล้วกันนะก็สำหรับอ่าเมษาที่กำลังจะถึงนี้นะอีเวนต์แจกหนักแจกเต็มก็คือมีสามตัวละครที่มี skin ก็คือแคร์ลินซี่เมลฟิโตแล้วก็มีเศษให้แลกถ้าเล่นคู่กับกิจกรรมแล้วก็ตู้ pick up อ่าเลสลอต Demon ตัวที่สองของเกมแล้วก็เกมใจดีมากเพราะว่า rate ออกอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เท่ากับตู้ rate up ทั่วไปหมายความว่ามันได้มันได้ง่ายปกติ Demon กับ Angel มันได้ยากถูกต้องไหมเปอร์เซ็นต์มันน้อยกว่าแต่เนี้ยพอเข้า rate up อะเปอร์เซ็นต์มันเท่ากับตัวปกติเลยเพราะฉะนั้นอยู่ที่บุญกับบาปของเพื่อนๆละเวลาเปิดตู้และสามร้อยหมุนเนี่ยผมคิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดของน่าจะเหมือนกันหมดเลยก็คือง่ายๆคือเราจะทำ Origin Demon ได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมรวมไปถึงเอริกาอาเชมี่ summon เนี่ย ผมคิดว่าสุลต่านหลายคนน่าจะชอบถ้าสมมุติอยากจะทำดาวแอนเดเน่เนี่ยผมคิดว่ากำกำเพชรมา สี่พัน เนี่ยกดเจ็ดสิบ roll ก็คือ สองหมื่นแปดพัน เนี่ย สองหมื่นแปดพัน เพื่อนๆได้การันตีแน่นอนแอนเดเน่หนึ่งตัวอายาเมะหนึ่งตัวก็ว่ากันไปนะแล้วก็ rate ออกเนี่ยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าไม่ดวงแย่จริงอ่ะมันน่าจะได้ก่อนอยู่แล้วเกมใจดีมากๆเลยนะสำหรับตู้กาชานะผมอยากให้เกมอีกเกมนึงอ่ะเกมอะไรสักเกมนึงเนี่ยแหละมีแบบนี้บ้างนะครับผมมันสุดยอดมากๆเลยนะสำหรับคนที่มีเงินแล้วเขาอยากจะสนับสนุนเกมนะแล้วดูเกมตอบแทนให้เราคุณมีเงินคุณมาซื้อของเราได้เลยเว้ยคุณกำเงินมาคุณซื้อของได้เขาให้คุณอ่ะคุณไม่ต้องคุณไม่ต้องลุ้นเยอะอ่ะคือคือมีพอประมาณเขาก็ให้คุณแล้วอ่ะ ถือว่าตอบแทนกันไปนะ คุณรักเราเรารักคุณ เกมที่รักเรานะ ผมพูดตามตรงเลย ระบบนี้ดีมาก ผมชอบมาก ถึงแม้จะจ่ายแพง แต่สำหรับคนที่มีทุนหรือรักเกม ผมคิดว่า มันได้ของอ่ะ ผมชอบระบบที่มันได้ของแน่ๆ เพราะฉะนั้นอันนี้คุณได้ตัวละครที่คุณรักแน่นอนนะครับ ส่วน Tower of Origin เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปว่ากันสำหรับตอนระบบเข้านะ แต่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆเลยนะ เพราะว่ามันจะเพิ่ม mechanic ให้แบบ feeling เหมือนเกม อาจจะ feeling เหมือนมัดมือชกนิดหนึ่งนะ แต่ผมคิดว่าเกมมันเปิดมา สาม เดือนแล้วถูกต้องไหมเกมมันก็เริ่มอ่าอยู่ในช่วงของการมันคัดคนมาแล้วล่ะว่าชอบเกมไหม ถ้าชอบก็น่าจะเล่นยาวๆ ถูกต้องไหม ซึ่ง content ตรงนี้มันเป็น content end game แล้วล่ะ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เล่นมาถึงจุดเนี้ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เกมก็พยายามจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ปั้นเมลฟิสโตได้ปั้นทาเลีย ได้ปั้นตัวละครอะไรก็ตามที่เขาทำระบบ Tower of Origin เข้ามา ผมว่าระบบนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ แล้วก็เป็นการ buff เล็ก ๆ น้อย ๆ ให้กับตัวละครที่มีอ่า artifact พิเศษ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะบวกแยกหรือบวกเพิ่มเข้าไปใน artifact เดิมนะ แล้วก็วางในบ้านจริงหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่มันเขียนเนี่ยนะว่า can เนี่ย can place in your town นะ ซึ่งอ่ามันก็น่าจะเป็น buff ที่วางในบ้านแหละ เท่าที่ผมเข้าใจนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะสำหรับการสรุปไหมเนี่ย เหมือนพูดไปด้วยอ่านไปด้วยนะ การสรุป patch แล้วกันนะ ก็พยายามจะสรุปให้เข้าใจได้มากที่สุดนะ ถ้าตกหล่นอะไรไปหรือว่าพูดเยินเยอะหรือว่าอ่าเข้าใจผิดอะไรไปเพื่อนๆสามารถแก้ไขให้ผมได้เลยนะ จะได้แบ่งปัน community กันไปนะครับผมเพราะว่ามีคนขอให้ผมอ่าสรุป patch ให้หน่อยผมก็สรุปให้นะ แล้วผมก็ตกใจมากๆเลยนะ ว่าเกมมันใจดีขนาดนี้เลยเหรอทำไมรู้สึกเกมนี้มันมัน มันใจดีผิดปกติมากๆเลยอ่ะผมว่าผู้พัฒนาแบบรักเรารักคนเล่นมากๆเลยนะสำหรับผมนะครับผม ก็โอเค ก็หวังว่าชาว Eversoul จะ happy สำหรับการอัปเดตใน quarter ที่ สอง ของเกมตอนนี้นะครับผม ก็หวังว่าจะมีความสุขในการเล่น Eversoul แล้วก็ถ้าใครจะสุ่มน้อง Demon Lancelot ตัวต่อไปก็ขอให้ได้ถึงระดับ Origin กันแบบง่ายๆเลยนะ ผมวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ